สวัสดีค่ะท่าน เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้แม่ก็หยุดงานนะคะ แม่ก็ได้มีเวลาเล่นกับเด็กๆนะคะ ดูนะคะ ไข่ดาวก็มาเล่นด้วยนะคะ ค่ะ ก็เด็กๆตอนนี้ก็แข็งแรงดีนะคะ ไข่ดาวก็หายสนิทแล้วนะคะ นี่นะคะ ไข่ดาวมีลายจุดๆตรงตรงหลังคอนะคะ ไข่ดาวก็มาวิ่งเล่นด้วยค่ะ เด็กๆก็ดูนะคะ ก็หยุดถ่ายเหลวแล้ว แล้วก็แข็งแรงดีนะคะ แม่ก็ดูแลโหน่าดูเลยค่ะ ให้ยาเช้าเย็นเช้าเย็นแล้วก็มาลดเหลือตอนเย็นอย่างเดียวนะคะ แล้วตอนนี้ก็ไม่ต้องกินยาแล้วนะคะ แม่ก็ยังไม่ไว้วางใจก็ยังต้องเฝ้าดูอาการนะคะ แล้วก็ดูอึเขาทุกครั้งที่ตักกระบะทรายเลยค่ะ ค่ะ ก็เชื้อเอ่อหัดแมวกับเอ่อโคโรนานี่ก็ค่อนข้างรุนแรงนะคะ แม่ก็เลยจะต้องคอยทำความสะอาดบ้านนะคะ โดยเฉพาะคุณหมอก็แนะนำว่าให้เอาไฮเตอร์เนี่ยผสมกับน้ำเปล่านะคะ เอ่อสัดส่วนนี้ก็คือ แบบว่าแค่นิดเดียวนะคะ ไฮเตอร์ฝาเดียวต่อน้ำหนึ่งถังแล้วก็ถูทั้งบ้านเลยนะคะสำหรับฆ่าเชื้อแล้วก็ต้องทำอย่างนี้ต่อไปอีกสักประมาณหนึ่งเดือนนะคะค่ะ เพื่อให้เอ่อมีความสะอาดฆ่าเชื้อโรค เพราะว่าเอ่อเชื้อพวกนี้มันมันอยู่นานมากอะนะคะ ค่ะ และพอตกสายๆหน่อยนะคะ โอ้น้องวันใหม่กับพารวยกับพี่พารวยนะ โอ้ยนอนเล่นด้วยกันเลยนะลูกนะ วันนี้แม่ก็หยุดงานเด็กๆเขาก็สบายใจนะคะ แม่ก็มีเวลาอยู่กับเขาตลอดทั้งวันเลยนะคะ อันนี้ไข่ต้มเขาก็นอนข้างโอ่งเลยค่ะ ไข่ต้มเขาก็ลดความเกรี้ยวกราดลงมาเยอะเลยนะคะ ตั้งแต่เขาทำหมันเนี่ยนะคะ ก็ดีขึ้น วันใหม่ครับ วันใหม่ครับ สลิดตัวแสบของแม่อะหน้าเขางออยู่ตลอดนะคะ วันใหม่ <laughs> ค่ะ นี่ก็มาชมวิวกันหน้าบ้านนะคะ แม่ก็เอาผ้าเอาอะไรผ้าห่มไปตากราวฝั่งนู้นเลยนะคะ ให้โดนแดดจัดๆตอนกลางวันค่ะ พอตกบ่ายเด็กๆเขาก็นอนประจำที่นะคะ เพราะว่าแม่ก็ปิดประตูบ้าน เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนจัดนะคะ ก็เปิดพัดลมให้เขาในบ้านแล้วก็ให้เขาอยู่กัน ก็เอ่อนอนกันบนเตียงแม่นี่นะคะ ที่นอนประจำเด็กๆก็อยู่กันบนเตียงแม่นี่แหละค่ะ อย่ายึดพื้นที่กันหมดเลยนะคะ นำโชคก็นอนมุมนู้นนะคะ ค่ะ ว่าไงคะนำโชค ส่วนเด็กๆแม่ก็เอาเข้ากรงนะคะ แล้วก็เป่าพัดลมให้ค่ะ เขาก็เล่นอะไรของเขาไปอะนะคะ ตอนนี้เด็กๆเขาก็กินจุกันมากเลยนะคะ กินเก่งมาก มื้อกลางวันเนี่ยแม่ขนาดแม่เอาอาหารเม็ดเทไว้ให้เขาก็ไม่ยอมกินนะคะ แม่เลยต้องเอาอาหารเปียกเนี่ยคลุกผสมอาหารเม็ดนะคะ เขาถึงจะยอมกินน่ะนะคะ ดูนะคะ เละเล่นกันจนเละไปหมดเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ไข่ต้มเข้ามานอน เข้ามานอนในอุโมงค์นะคะ ก็นอนเรียงกันเลยค่ะ ไข่ต้มเจ้าอ้วน ค่ะ ก็นอนกันสบายยามบ่ายนะคะ แม่ก็เหนื่อยมากทั้งอาทิตย์เลยค่ะ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วที่ไข่ดาวไม่สบายอะนะคะ ค่ะ วันนี้แม่ก็จะพักผ่อนพร้อมกับเด็กๆยามบ่ายอะนะคะ ค่ะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เมตตาเอ็นดูเด็กๆด้วยนะคะ เปิดการมองเห็นให้กับบ้านเรา ให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ ค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตา ทุกๆกำลังใจด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ อืม อืม